เกษตรร่ำรวย ช่วงสุดยอดคนเกษตร สนับสนุนโดยอามิแนกชนิดเม็ด เอนไซม์ชนิดเม็ด เพื่อการจัดการโครงสร้างพืชและธาตุอาหารในดิน
ค่ะท่านผู้ชมคะในคราวก่อนที่เรามาพูดคุยกับพี่อุ้ยนะคะ ว่าถั่วฝักยาวที่ใช้อะมิแนกแล้วได้ผลผลิตที่ดี วันนี้มาตามดูซิว่าถั่วเขาจะยังดีอยู่หรือเปล่านะคะ มาพูดคุยกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่อุ้ย
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะถั่วตอนนี้
อ้าวออกดอกติดฝักแล้วครับ
ออกดอกติดฝักแล้ว แปลงที่คราวก่อนเราถ่ายกันนะคะ
นั่นแหละที่เรามานั่งยองๆถ่ายกันแล้วแหละ
<laughs> ถั่วตอนนี้เป็นไงบ้างพี่
เนี่ยมันออกฝักเนี่ยไก่จะเก็บได้แล้วเนี่ย
ใกล้เก็บได้แล้วเหรอคะ
ครับ
ตอนนี้ดินเป็นไงบ้าง
ดินก็ซุยดี
ร่วนซุยดี
ครับเราเห็น ใช้อะมิเนกหยอดไปมันปุ๋ยเม็ดอะ
จ้ะ
รากมันจะขึ้นขาวเห็นหมดเนี่ย
อ๋อขึ้นบนดินเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วในส่วนของใบล่ะคะพี่อุ้ยใบเป็นไงบ้างตอนนี้
ใบก็สมบูรณ์ดี บาง
สมบูรณ์นี่มันเป็นไง
ใบมันใหญ่
ใบใหญ่มันจะมีผลอะไรกับถั่วเราอะพี่
มันก็อุดมสมบูรณ์แข็งแรงดีมันก็ดีครับเนี่ยแตกตาดีเนี่ยแตกคอ
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับเนี่ย
ยังไงปะพี่
นี่ติดดอกแล้วนี่ติดดอกแล้วนี่เป็นดอกแล้วอย่างนี้เป็นดอก
เนี่ยนะเนี่ยนะ อ๋อมันแตกเยอะไหมพี่อย่างเงี้ยถือว่าแตกเยอะไหม
เนี่ยอย่างนี้ก็ เนี่ยมันก็เยอะเนี่ย เยอะครับ
โอ้นี่นะคะท่านผู้ชม
เนี่ย
โอ้ติดเยอะจริงๆนะ
ครัวสองฝักสามฝักสี่ฝักนั่นแหละถ้าติดนั่นแล้วก็กำลังยังมันจะติดหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยนะที่เราเห็นเนี่ยนะคะเอ้าช่วงนี้ฝนตกหนักนี่พี่อุ้ย
เนี่ย ไม่มีดอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวดอกร่วง
จริงเหรอ
จริงร่วงก็ร่วงน้อยที่สุด
เอาแล้วปกติที่เราเมื่อก่อนนี้ที่เราเคยทำมาเนี่ยค่ะถ้าฝนตกตกกระหน่ำขนาดเนี้ยจะเป็นไงบ้างพี่
เรียบร้อยดอก ร่วงหมด
<laughs> ไอ้เรียบร้อยเป็นไง
ดอกร่วง
อ๋อถ้าโดนฝนนะโดนฝนมากๆดอกร่วงมะ
เสีย
อย่างเงี้ยคือกำลังติดอย่างเงี้ยนะ
ดอกร่วง แล้วเสียมันจะเน่าออกเป็นสีม่วงเลย
อ๋อเหรอแล้วอย่างนี้ไม่เน่าเหรอ
ไม่เน่านี่มันนี่จะออกไอ้เป็นฝักแบบเล็กๆแบบนี้
อ๋อเนี่ยนะเนี่ยนะ
นั่นแหละ
ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ อ๋อคือโดยปกติที่เราเคยใช้ทั่วไปเนี่ยเมื่อก่อนนี้ที่ปลูกตอนยังไม่ใช้อะมิแนกเนี่ยถ้าฝนตกกระหน่ำมันจะร่วงหมด
เน่า
มันก็จะไม่ได้ผลผลิตใช่ไหม
จะเสีย ได้ผลิตน้อยที่สุด
แล้วตอนนี้คือพอใช้อะมิแนกแล้ว
เราได้ผลผลิตเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะ
มันเป็นไงอะ
ก็อะมิแนกมันดีอ่ะ
จริงอะ
จริงจิ
ไม่เชื่อ
ถ้าไม่ดีไม่ใช้
แล้วเมื่อก่อนเนี้ยที่ก่อนที่จะใช้อะมิแนกเนี่ยคิดว่ามันแพงไหมพี่มันจะคุ้มมันจะอะไรไหม
เราคิดว่ามันแพงไงทีแรกอ่ะ
ชุดเท่าไหร่ซื้อมา
2,800มาใช้ลองมาใช้จริงๆแล้วมันก็ ถัวเฉลี่ยแล้วมันจะถูกกว่าอย่างยี่ห้ออื่น ฮอร์โมนอื่น
มันถูกกว่าไงอะพี่
ก็เราใช้มันน้อยอ่ะใช้แค่2อย่าง8 ซีซีนั่นน่ะต่อน้ำ20 ลิตรอ่ะ
น้ำ20 ลิตร
ที่สเปรย์สะพายหลังอ่ะ
แล้วก็ใช้อะมิแนก2ตัว
2ตัว
ตัวละ4 ซีซี
ตัวละ4 ซี
ผสมกัน
ครับ ถ้าใช้ฮอร์โมนอย่างอื่นแล้วมันต้องใช้ถึง 20 ซีซี 30 ซีซีอ่ะ
อืม
อย่างเนี้ย
เราใช้หลายอย่างไหม
ก็ต้องยังต้องบวก2อย่างแหละ
มีพวกเชื้อรา มีฮอร์โมน
โอ้3 อย่างถ้านั่นก็ฮอร์โมนเชื้อรา
เชื้อรา
แล้วก็เปิดตาดอก
เปิดตาดอกไอ้ยืดฝักใช่ไหม
นี่ใช้ไม่อยากไม่ใช้
ยา ไม่มาก่อนเนี่ยยายืดใช่ไหม
เมื่อก่อนใช้
ยายืดอีก
ยายืด
ไอ้ตัวเร่งรากใช่ไหม
ใช้
ห้าแล้วนะเนี่ยไอ้ที่พูดเนี่ย
5อย่างแล้ว
อะไรนะมีดอกมีฝัก ใช่ไหมยาเชื้อรา
เชื้อรา ฮอร์โมนและเร่งดอกเร่งต้นด้วยนี่แหละ
ฮอร์โมน
แล้วก็ เปิดตาดอก
เปิดตาดอกมีห้าแล้วนะ
เร่งราก
หกสรุปแล้วคือพอใช้มีอย่างไม่ได้ใช้หมดเลยไง
ไม่ใช่ใช้แค่2อย่างเคมีกับอะมิแนก
ยาแมลงอะเหรอ
ยาฆ่าแมลงอย่างเดียว
กับอะมิแนกแค่นั้นอะเอาแล้วไอ้ห้าหกอย่างนี่มันจะช่วยได้เหรอพี่
นั่นแหละ ก็มาตัดทิ้งหมดแล้วอ่ะ
หุย
ผมไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวแล้วพอไม่ใช้แล้วมันยังได้ผลดีเหมือนกับที่เราใช้ยาหลายๆอย่างไหม
ได้ดีกว่าที่เราใช้หลายอย่างไง
เอา
ผมถึงตัดทิ้งหมดเลยผมใช้อะมิแนกครับยาฆ่าแมลงอย่างเดียวก็พอ2อย่าง
เอาอย่างนี้พี่ ฉีดพ่นด้วยอะมิแนกชนิดน้ำแล้วอะมิแนกชนิดเม็ดเนี่ยถามว่าความแตกต่างจากเดิมจากเมื่อก่อนที่เราไม่ได้ใช้มีอะไรบ้าง
มาก่อนเราไม่ได้ใช้อะมิแนกทั้งเม็ดทั้งน้ำนี่มันจะ ต้นมันจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วไม่ต้นไม่ใหญ่
ต้นเล็ก
ต้นเล็กก็โตช้า
อ่า
ถ้าเราใช้อะมิแนกน้ำด้วยเม็ดด้วยมันก็ โตเร็ว
อ๋อ
ออกก่อนกำหนดดอกอ่ะ
ปกติมันกี่
45 วัน
แล้วอันนี้กี่วัน
นี่เพิ่งที่40 วันนะก็มีฝักแล้วเนี่ย
โอ้ฝากให้เห็นแล้ว
ฝักเห็นแล้วเนี่ยขนาดโตขนาดตะเกียบแล้ว
อย่างนี้มันถึง หมายถึงยังไงมันสมบูรณ์หรือว่ามันอะไร
สมบูรณ์นี่ครับสมบูรณ์
มันถึงออกก่อนนะเหรอ
ครับออกก่อนสมบูรณ์กว่า
อ่า อ่าแล้วในส่วนของเรื่องอื่นๆล่ะคะความแตกต่างอ้าวโตไวและออกฝักไว
โตไว ต้นมันแข็งแรงแล้วก็เราใช้อะมิแนกพวกเพลี้ยอะไรก็ไม่ค่อยจะกวนอะไม่ค่อยมีกวนแล้วกันเชื้อรานี่มันได้หมด
เหรอ ไม่มี
ไม่มีไม่
จริงเหรอพี่
ก็ผมไม่ได้ฉีดเชื้อราเนี่ย ก็ใช้อะมิแนกน้ำเนี่ยฉีดแล้วก็ปุ๋ยเม็ดเนี่ยอะมิแนกเม็ด
เอออะมิแนกมันไม่ใช่ยาเชื้อรานะพี่ทำไมมันช่วยได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ใส่กบ มันก็ไม่รู้ก็ใส่มาแค่นี้
<laughs> เพลี้ยไม่กวนเชื้อราไม่มีแล้วในส่วนอื่นล่ะคะพี่ในส่วนของความแตกต่าง
ผลผลิตก็ได้ดีแล้วก็มัน ฝักก็โตไว เนื้อตาลกินอร่อยเนี่ยหวานแต่อย่าไปกินผมนะเนี่ยตอนเนี้ยผมไม่ให้กินนะ
อืม <laughs> ผมกลัวเปลือง
ฝักยังเล็ก ฝักเล็ก
<laughs> ก็คือถ้าใช้อะมิแนกแล้วส่วนของผลผลิตนี่คือจะได้เยอะขึ้น
ฝักยาว
ยาว
ฝักยาวฝักยาวแล้วราคาดีกว่าเขาเนี่ย
เอาทำไมอ่ะ
ขายได้ราคาดีกว่าฝักมันยาวสวย
โอ้ฝักมันสวยเนื้อแน่นเนื้อแน่นผลดกอย่างนั้นปะ
เนื้อแน่น เนื้อแน่น ผมดกสิ
<laughs> เออแล้วพอเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยต่อหนึ่งครั้งหนึ่งคราวในพื้นที่ของเราเนี่ยพี่อุ้ยรวมๆเป็นเงินได้ประมาณเท่าไหร่
ที่ทำไปนั้นมันรวมเงินแล้วได้ 7,500
ที่แค่เนี้ย
นั่นแหละ
ประมาณ
งานครึ่ง
นั้นโอ้ที่แค่เป็น
หยอดห่างกว่านี้อีนี่คงจะไม่อยู่อะ
เดี๋ยว อืม
เก็บเที่ยวเนี้ยอี
โอ้โห
ล็อกนี้นะล็อกกำลังนั่งกันอยู่เนี่ย
อืม
คิดว่าไม่อยู่ว่า เป็นเงิน 7,000 8,000 เป็นต้องเป็นหมื่นเนี่ย
อือหือ
พอระยอดทีหน่อย
นี่ถ้าเกิดคนมีที่น้อยๆนี่หันมาใช้อะมิแนกนี่ถึงมีที่น้อยก็คุ้มไหมพี่
คุ้ม
อืม
จะ ใช้ได้ดีเลยละ
อืม เอาขอเน้นเรื่องฝักอีกทีอีกนิดนึงพี่
เพราะว่า
ในส่วนของฝักถั่วเนี่ยผลผลิตเนี่ยจะได้เยอะกว่าเดิมมากไหมคะ
ได้เยอะกว่าเดิมถ้าติดนานๆมันก็ติดละต่อไปเรื่อยครับ
แล้วโดยปกติมันเป็นไง
เนี่ยอย่างเงี้ย 3-4 ฝักเลยเนี่ย
โอ้
เมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีติดอย่างเงี้ย
มันจะติดยังไง
ไม่ได้ใช้อะมิแนกไม่ได้ใช้อะมิแนกขีด
อ่า
ติดน้อยมันก็มีฝัก
มาวันก่อนยังเป็นดอกอยู่เลยเนาะ
มามันก่อนอย่างเงี้ย
อืมแล้วชุดหนึ่งนี่ใช้ถามจริงกี่คราวมาแล้วเนี่ยพี่
ชุดหนึ่งใช้ไป แปลงเหนือมันไล่นึง
อ่า
แล้วมันนี่งานครึ่ง
อือฮึ
ก็เพิ่งจะหมดไป ก็จะไปซื้อใหม่กันเนี่ย มันไม่ได้แล้วเนี่ยจะต้องเร่งแล้วเนี่ยเพราะฝนตกเมื่อวานเนี่ย
ฝนตกหนักเนาะ
ตกหนักเมื่อวาน
เอ๊ะตกหนักน่าจะดอกร่วงเนาะพี่เนาะ
ไม่ร่วงไม่ร่วง
เออแต่กลับดอกดีกว่าเดิมอีกนะ
ดีกว่าเดิมอีกเนี่ย
เนี่ยนะ เดี๋ยวนะ
เนี่ยนะถ้าเราใช้ยาธรรมดาที่ฮอร์โมนอย่างที่เราตัดทิ้งไปนะมันจะดอกจะไม่มีเป็นหวีอย่างเงี้ย
อืม
น้อย
มันจะเป็นดอกใครดอกมัน
ดอกใครดอกมันน้อย
แค่นั้นใช่ไหม
มันจะมาเผลอก็มีฝักเดียวควงอย่างงี้มัน
อืม
มีต่อไปเรื่อยเนี่ยเริ่มต่อแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเราเก็บไปเดี๋ยวก็มาทันจะเก็บเดี๋ยวก็ออกดอกเลย
อืมคั่วต่อมาเตรียมออกจ่อรอเลยใช่ไหมเนี่ยนะอย่างเงี้ยนะ
จอละ จอละเนี่ยนะจอรอแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยออกเป็นดอกต่อปะ
ดอกต่อ
อืม
เพราะว่าแนกนี้เรามันชัวร์อยู่แล้ว
จริงเหรอ
จริง
ชัวร์ไง
โอ้โห เรียกว่า หาตัวยาอื่นจับไม่ได้
จริงอะ
จริงๆฮอร์โมนตัวเนี้ย
โม้
ไม่โม้ ผมไม่ใช่สมรักถึงจะไม่โม้
เอ้ามันจะขนาดนั้นเชียวเหรอโอ้โหเอาไปแดกอะ
จริงๆอามิแนกเราดีจริงๆชัวร์
เออ
ให้สองโป้เลย
100% ให้สองโป้เลยนะโอ้โหเยี่ยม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 ถ้าอย่างนั้นถ้าเกษตรกรทางบ้านกำลังดูอยู่แล้วปลูกถั่วฝักยาวพี่อุ้ยจะฝากอะไรให้เขามาทดลองใช้อะมิแนกดีคะ
ก็อยากจะให้เพื่อนบ้านกันมาใช้หันมาใช้อามิแนกมันราคามันแพงหน่อยก็แต่มันใช้คุ้มค่า พอเราใช้น้อย ผลผลิตเรามันก็ได้ดี
จ้ะ
ดอกก็ไม่ค่อยจะเสีย
อือหือดอกไม้ร่วง
ดอกไม่ร่วงแต่ว่าเวลาฝนตกดอกเราไม่ค่อยร่วง
ค่ะ
ผลผลิตเรามันติดดีเราก็ได้ ราคาดีด้วย
งั้นต้องขอขอบคุณพี่อุ้ยมากวันนี้มาร่วมเล่าประสบการณ์ดีๆกันนะคะค่ะเป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมถ้าอยากได้ถั่วที่ดีเหมือนพี่อุ้ยนะคะดอกก็ไม่ร่วงฝักก็ยาวได้ราคาดีกว่าด้วยลองหันมาทดลองใช้อะมิแนกดูสิคะ
ครับ
เกษตรร่ำรวย